ทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ scpsimulater นะครับ นะ ก็เป็นแบบฝีมือคนไทยนะครับนะ ก็ลองมาเล่นดู ผมไม่ได้เล่น Roblox แบบ ทิ้ง ผมไม่ได้เล่น อะไรแบบนี้มานานนะครับนะ แล้วก็ถามว่า ทีมงานผมหายไปไหนหมดก็ เรื่องมันยาวครับ แต่ให้ท่านสรุปคร่าวๆคือ คือ มันไม่สามารถคุยกับทีมงานได้ครับ เพราะว่า ปกติผมใช้โทรศัพท์2เครื่องในการถ่ายคลิปนะครับนะ แต่เครื่องที่เอาไว้ใช้โทรกับทีมงานนะมันพังครับ เลยไม่สามารถทำได้ ถ้าสมมุติว่าจะถ่ายในเครื่องนี้เลย มันก็จะไม่มีเสียงครับ ก็ต้องไปเสียเวลาอัดเสียงมาอีก นะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายกับคุณโตคุณโบ๊ทเรื่องนี้เยอะ ครับ ไปคลายหมดคลายหมด ตีมัน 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 โอเค สมมตินะครับ เลเซอร์ ปืนเลเซอร์ สมสัตว์เลี้ยงด้วย ได้049ใช้เลย อันนี้ก็เป็น เลเซอร์ ยิงเลย 049 โคตรดีอ่ะ ยิง ยิงเลย ตีมัน เลเวล 4 แล้วครับผม อันนี้ผมก็มาเล่น EP แรกเนาะ มันก็อาจจะดูแบบเก๊ๆกังๆนิดนึง ตีมัน ฟาร์มไป ฟาร์มไป ดูหน่อยซิโวต่อไปใช้เท่าไหร่ ใช่101พอดีโอเค เรามีแล้ว นะครับ เราก็ไปได้ โอ้ยฟาร์มกันเต็มเลย ตีมัน ตีมัน เออ ยิง เออ อืม อืม ตีมัน เออ แบบนี้ก็เล่นเพลินๆได้เลยนะ กราฟิกมันสบายตาดี เวล7แล้ว อุ้ยลอยลอย ดีสิ โอเค ดีมัน จังหวะนี้ก็ฟาร์มยาวๆครับ อาจจะดูแบบ คลิปมันอาจจะดูจืดหน่อยนะ เพราะว่า ไม่มีทีมงานมาเล่นด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยสนุกเท่าตอนมีทีมงานมาเล่น 300แล้วปะ ไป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  ไปไปไป ปลดล็อกโบต่อไป มีสตัดด้วยนี่ว่ะ เราจะอัพ ความเร็วของปืน ไม่ความแรง แล้วก็เลือด แล้วก็สปีดนิดหน่อย โอเค เออ เบอร์9แล้ว อัพปืน อัพปืน อันนั้นของเรา เราขอด้วย โอเค อัพไป ไป เราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันก่อน สุ่มอาวุธกับสัตว์เลี้ยง ของโคตรดี โอ้ย ปืนเลเซอร์ไม่เอา เออ อย่างนี้ก็ได้ดาบ สัตว์เลี้ยงหน่อยสักอันหนึ่ง ซูซิก้าสองตัวเลยเหรอ ใช้เลยสองตัว จะได้โหดๆ ไม่ใช่ดาบ ยังไม่มีอ c เซสซอรี่หรืออะไรเลยนะครับ ก็เพิ่งเล่นอะเนาะ จะมีได้ไง ตีมัน ตีมัน เออ มือแรงแรง ตีมัน เออ ตีมันอีกที เออ เลเวลเพิ่ม อัพเลือด จะได้อึดๆ เอาเป็นว่า ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับผมนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ